Workniced Original Talk Show ภาพยนตร์ เรียลลิตี้ วาไรตี้ เกมโชว์ ความบันเทิงครบจบที่เดียว รายการต่อไปนี้ผลิตโดย Workniced ผลิตขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาแสวงหาผลประโยชน์หรือกำไร มิได้มีเจตนาชี้นำหรือบิดเบือนข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวมาจากการสืบค้นจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ มิได้มีเจตนาล่วงละเมิดบุคคลใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ ฟลุคกี้โชว์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆสุขภาพและความงดงามของสาวไทยคุณผู้ชมครับวันนี้ครับจะเจอกันแบบนี้วันจันทร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงทางช่อง Workniced ครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ชื่อว่าคอมพิวเตอร์เชิงพื้นที่หรือ Spatial Compression ครับ คุณผู้ชมครับ Spatial Compression นั้นจะทำให้การเคลื่อนที่ของสิ่งของต่างๆถูกเชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายทั้งหมดซึ่งเทคโนโลยีนี้เปรียบเสมือนกับ เป็นการอัปเกรด การทำงานของ Virtual Reality Reality และ Augmented Reality สามารถนำไปใช้ได้ในหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Industry โดยเฉพาะด้านสาธารณสุขตลอดจนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยด้วยครับ หากท่านลองคิดและจินตนาการเหตุการณ์ที่มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการผ่าตัดด่วน Spatial Coupling นั้นจะสามารถส่งข้อมูลประวัติผู้ป่วยได้ทันทีเคลื่อนย้ายสิ่งของออกจาก ทางที่ต้องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสั่งการให้ลิฟต์และประตูเปิด เพื่อรับผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัดได้ทันทีและช่วยให้แพทย์สามารถแพลนการผ่าตัดได้ล่วงหน้านอกจากนี้ครับเทคโนโลยีนี้ยังจะเข้ามาช่วยในอุตสาหกรรมโดยสามารถช่วยส่งเสริมความปลอดภัยด้านประสิทธิภาพการทำงานของโรงงานโดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft และ Amazon ได้มีการลงทุนในเทคโนโลยีนี้มาอย่างต่อเนื่องครับ คุณผู้ชมครับช่วงต่อมาเรามาพบกับในเรื่องของสุขภาพวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปพูดกันถึงเรื่องของโรคกระเพาะอาหารโรคกระเพาะอาหารครับเป็นโรคที่เป็นปัจจัยต่างๆหลักๆเลยครับของคนไทยในเรื่องของการดูแลตัวเองอาจจะทำงานมากเกินไปหรือว่า ทานอาหารไม่เป็นเวลานั่นเองครับ โรคกระเพาะอาหารครับเป็นโรคระบบทางเดินอาหารขัดข้องเนื่องจากกระบวนการที่อาหารผ่านไปนั้นทำงานผิดปกติโรคนี้ถือเป็นโรคยอดฮิตใหม่ ในหมู่ผู้บริหารเลยก็ว่าได้เนื่องจากกลุ่มบุคคลเหล่านี้มักจะต้องทำงานแข่งขันกับเวลาและเคร่งเครียดอยู่กับงานจนลืมรับประทานอาหารนี่เป็นปัจจัยหลักเลยครับในการที่จะทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารหรืออาจจะเกิดจากการดื่มสุราสูบบุหรี่หนักเกินไปพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเหล่านี้ครับล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด โรคกระเพาะอาหารได้ทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะ ไม่เคร่งเครียดกับการทำงานเกินไปตลอดจน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์รวมถึงรับประทานอาหารให้เป็นเวลานั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีและก็เรื่องของสุขภาพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมต่อไปครับเป็นเรื่องของ ความงามของสาวไทยที่เราจะนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกัน นั่นก็คือ นางงามระดับจักรวาลที่เราพาให้คุณผู้ชมมารู้จักในวันนี้นั่นคือคุณ พรทิพย์นาคหิรัญกนกหรือว่าพี่ปุ๋ยของเรานั่นเองครับ พี่ปุ๋ยเป็นนางงามสาวไทยครับ พุทธศักราชในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด พี่ปุ๋ยครับเป็นตัวแทนชาวไทยคนที่สองที่ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลหลังจากคุณอภัสราหงสกุลที่เราได้กล่าวไปในคลิป ก่อนหน้านะคะคุณผู้ชมสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ผ่านทางช่อง Workniced ของเราได้เลยครับ นางงามจักรวาลชาวไทยคนแรกครับคุณอภัสราต่อมาก็จะเป็นของพี่ปุ๋ยพรทิพย์นั่นเองครับนอกจากนั้นครับพี่ปุ๋ยยังได้ดำรงตำแหน่งผู้แทนองค์การสหประชาชาติสำหรับโครงการช่วยเหลือเด็กและสตรีในระดับนานาชาติและเธอเป็นประธานมูลนิธิช่วยเหลือเด็กอีกหลายแห่งนอกเหนือจากนั้นเธอยังเป็นนักธุรกิจอีกด้วยครับ ใน การประกวดนางงามจักรวาลในปี สองพันหนึ่ง ขออภัยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด การประกวดนางงามจักรวาลคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด จัดขึ้นณไทเปเกาะไต้หวันมีเข้า ส่งประกวดถึง หกสิบหก คนตัวเก่งการประกวดในสายสื่อมวลชนคือนางงามสหรัฐอเมริกา นางงามเม็กซิโก นางงามสหรัฐโดมินิกัน นางงามนิวซีแลนด์ นางงาม ของไทยรวมถึงการประกวดรอบแรก พี่ปุ๋ยพรทิพย์ครับทำคะแนนได้ในชุดว่ายน้ำลำดับที่ สิบเอ็ด แต่เมื่อรวมคะแนนจากชุดราตรีและการสัมภาษณ์แล้ว สามารถเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย มาในลำดับที่ สี่ โดยมีคะแนนตามหลัง นางงามสหรัฐอเมริกา นางงามสหรัฐโดมินิกัน และนางงามเกาหลีใต้ ในการประกวด สิบ คนสุดท้าย เธอสามารถสร้างความประทับใจให้กับกรรมการอย่างมากระหว่างการประกวดรอบสัมภาษณ์ ซึ่งทำให้เธอกวาดชัยชนะทั้ง สาม รอบ และกลายเป็นผู้ชนะอย่างขาด ในการประกวดนางงามจักรวาลในปีนั้น นอกจากได้รับมงกุฎนางงามจักรวาลแล้วยังได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมอีกตำแหน่งด้วยนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเรามาดูผลงานหลักๆของพี่ปุ๋ยกันสักนิดหนึ่งครับ นางงามนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ ครองตำแหน่ง นางงามจักรวาลคนที่ สามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผู้แทนประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวประเทศไทยในสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก โคลัมเบีย ไต้หวัน เกาหลี และไทย เจ้าของมูลนิธิสำหรับเด็ก ปีกนางฟ้าหรือ Angel Wing เคยเป็นโฆษณาหลักรายการระดับโลกอย่าง หกสิบ นาทีภาคประเทศไทย เป็นทูตสันถวไมตรีกับกองทุนประชาคมของสหประชาชาติ เป็นโฆษกรณรงค์โครงการ Face to Face สากลของสหราช สหราชประชาชาติ โฆษณาสบู่ปาล์มโลโลอีฟ สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด แล้วก็โฆษณาเป๊ปซี่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองครับ ปัจจุบันพี่ปุ๋ยพรทิพย์สมรสกับนักธุรกิจชาวอเมริกัน เฮิร์บไซมอน เจ้าของบริษัทพัฒนาไซมอน อันดับหนึ่งในหุ้นใหญ่ของธุรกิจขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกา เช่น ห้างนอร์สตรอม มีบุตรชายหนึ่งคน ชอน ไซมอน และบุตรสาวหนึ่งคน โซฟีไซมอน ขณะนี้อาศัยอยู่ที่ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวความภาคภูมิใจของคนไทยที่ส่งสาวไทยของเราไปประกวดถึงเวทีระดับโลก และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเทคโนโลยี รวมถึงสุขภาพและความงดงามของสาวไทยครับ คุณผู้ชมครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ ฟลุคกี้โชว์ กลับมาพบกับ ความสนุกสาระและความรู้ความบันเทิงแบบนี้ต่างๆได้ในรายการ ฟลุคกี้โชว์ ทุกวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงทางช่อง Workniced วันนี้เวลาหมดแล้วครับ เจอเจอกันในสัปดาห์หน้า ข้อมูลต่างๆอาจจะไม่ตรงกับที่ ทุกคนเคยรู้หรือว่าเคยรับทราบมา แต่ว่าเราจะหาข้อมูลที่ดีที่สุดและเป็น ข้อมูลที่ ถูกต้องที่สุดให้กับคุณผู้ชมได้รับชมและติดตามไปพร้อมๆกันครับกับรายการ ฟลุคกี้โชว์ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
วันนี้คุณสามารถติดตามชมรายการคอนเทนต์ ทอล์กโชว์ ภาพยนตร์ เรียลลิตี้ วาไรตี้ เกมโชว์ ได้ทั้ง สาม ช่องทางหลักจาก Workniced กดติดตามเลยเพื่อจะไม่ได้พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากเรา เพื่อนคุณทุกวัน เพื่อนกันทุกเวลา Workniced บันเทิงครบจบที่เดียว